ครับทุกท่านทีนี้นะครับเมื่อพูดถึงการตัดข้อโซ่ราวลิ้นเราจะทำ mark ไว้ก่อนด้วยปากกาเคมีนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะทำข้อโซ่ข้อนี้นะครับเรา mark ไว้เลยนะครับข้อนี้ นะครับกับตัวนี้นะครับทุกท่านนะนี่นะครับก็คือจุดที่เราจะตัด นะครับทุกท่านนะเราจะตัดข้อนี้นะครับข้อนี้นะครับข้อนี้ที่เราวงกลมไว้เนี่ยนะครับเราจะตัดข้อนี้นะครับ1ข้อ นะครับเราจะตัดตรงข้อนี้1ข้อนะครับตรงที่ปลายปากกาเคมีนะครับเราจะเอานะครับไอ้ตรงนี้นะครับมาสวมเข้าข้อนี้นะครับเดี๋ยวตัดให้ดูนะครับ เราจะเอาตีหมุดตรงนี้กับหมุด2ตัวนี้นะครับหมุดแดงกับหมุดน้ำเงินก็แล้วกัน นะครับอันนี้หมุดน้ำเงินนะครับที่เราจะตัดนะครับหมุดแดงกับอันนี้แดงอันนี้น้ำเงินนะครับที่เราจะทำการตัดนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตัดข้อโซ่นะครับก็นี่เลยนะครับเกียร์มาเล็กๆอย่างนี้นะครับสำหรับ ตัวตีสลักนะครับตัวตีสลักก็เป็นเหล็กบางๆธรรมดาน็อตธรรมดาเราเกียร์มาให้เล็กประมาณนี้นะครับประมาณข้อโซ่นะครับทีนี้นะครับ ข้อโซ่ราวลิ้นนะครับตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่าผมจะได้ไปทำตัวตีสลักมาใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าดูแล้วมันสลักเล็กนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับยังไงก็เดี๋ยวตัดให้ดูก่อนเลยนะครับทุกท่านนะสิ่งที่เราจะทำอันดับแรกในขั้นตอนของการตัดข้อโซ่นะครับสิ่งที่เราจะทำอันดับแรกก็คือนะครับ กระแทกข้อโซ่ลงไปก่อนนะครับตรงนี้เป็นรูนะตรงนี้เป็นรูนะครับกระแทกข้อโซ่ลงไปก่อนเลยนะครับตีลงไปตรงๆให้หมุดมันจมลงไปก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมก็จะตีหมุด2อันนั่นแหละนะครับให้จมลงไปก่อน นะครับ ตีให้หมุดจมลงไปก่อนเด้อ นะครับจมหรือยังนี่ นะครับอยู่ใกล้กล้องด้วยอันตรายด้วยเดี๋ยวตีกล้องแตกอีกนะครับ ผมจะตีหมุดลงไป2หมุดก่อนเลยนะครับหมุดที่เราจะทำการตัดนั่นแหละนะครับ นี่นะครับตีลงไปเลยนะครับ เมื่อเราตีหมุดลงไปแล้วนะครับทุกท่านหมุดมันจมลงไปแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้นะครับมาทำการ นะครับตีสลักลงไปเลยอย่าให้หลุดนะครับสลักนะ สลักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็แล้วกันอย่าให้หลุดนะครับตัวสีน้ำเงินนะครับอย่าให้หลุดนะ ตัวนี้บังด้วยสีบังแสงไฟด้วยนะครับทำไงดี นะครับเดี๋ยวขอมุมนี้ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็จะตีสลักให้หลุดเลยนะครับนี้นะครับเนี่ยหลุดไปแล้ว นะครับ ตีไม่ดูเลยเมื่อกี้คาแต่ดูกล้องนะครับมันก็เลยไม่ตรงเลยทีนี้ งานเข้าแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตีสลักลงไปนะครับทุกท่านนะ ไม่รู้ตีโดนสลักหรือเปล่านะครับไม่โดนสิครับ <laughs> ไม่โดนนะครับทุกท่านนะตีไม่โดนสลักนะครับก็เดี๋ยวจัดทรงแล้วก็ตีใหม่ก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะใครจะตีลงรูลูกบล็อกก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนนะครับทุกท่านนะ ใครสะดวกแบบไหนก็ตัดได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับหลุดแล้วนะครับข้อโซ่ข้อแรกหลุดไปแล้วนะครับ หมุนออกเลยนะครับ ข้อแรกหลุดแล้วนะครับนี่นะครับทีนี้ข้อที่สองนะครับข้อที่สองนี่เราอย่าตีสลักให้หลุดนะอย่าตีหลุดนะครับทุกท่านนะให้เหลือไว้นะครับมันจะได้ต่อง่ายๆนะครับเวลาที่เราต่อนะครับ ตีโดนไหมล่ะ นะครับ นี่นะครับ ลงไปแล้วนะครับ สลักนะครับลงไปแล้วลงไปแล้วนะครับยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด นะครับตีสลักลงไปอย่าให้หลุดนะครับอันนี้ยังไม่ได้หลุดนะสลักก็ยังติดอยู่นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับยังไม่ได้หลุดนะ นี่อย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุดแล้วมันจะประกอบยากนะครับทุกท่านนะค่อยๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะ ตรงนี้ถ้ามันหลุดแล้วมันจะประกอบยากนะครับแต่จริงๆมันก็หลุดได้ประกอบได้แหละแต่มันช้าเราแค่นั้นเองนะครับ นะหลุดไปแล้ว <laughs> สลักหลุดไปแล้วพี่น้อง FC เอ้ยนะครับเมื่อสลักหลุดนะครับเราก็ต่อตัดแล้วนะครับทีนี้เราก็เอามาสวมกันนะครับเราก็มาสวมกันนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับเราก็มาสวมกันแล้วก็เอาสลักมาตีเข้าแค่นั้นเองนะครับเอาสลักมาตีเข้านี่ก็คือข้อโซ่ที่เราทำการตัดออกนะครับเราตัดออกนี่นะครับ เราตัดออกหนึ่งฟันเฟืองสองข้อนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าสองข้อ เราตัดออกนะครับสองข้อนี้นะครับสองหมุดเลย นะก็ต้องขออภัยผมไม่ได้ดูกล้องนะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับทีนี้นะครับก็เข้ามาสู่ขั้นตอนของการใส่หมุดคืนนะครับทุกท่านการใส่หมุดคืนนะ วิธีการใส่หมุดคืนก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับวิธีการใส่หมุดคืน นะครับเราก็ทำย้อนขั้นตอนของเรานั่นเองนะครับทุกท่านนะ ต้องดูด้วยนะครับว่าหมุดของเรานะครับด้านไหนที่เราตีออกนะครับด้านไหนที่บานกับไม่บานนะครับมันจะมีต่างกันอยู่นะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับก็พยายามเอาแหย่เข้าไปเนี่ยอย่าให้ตีโดนมือตัวเองก็แล้วกัน นะครับสอดลงไปแล้วนะครับก็เมื่อเราสอดลงไปได้แล้วนะครับก็เอาคีมนะครับตีลงไปเบาๆก่อน นะครับเมื่อเราสอดรูลงไปได้แล้วนะครับ ตีเบาๆเนี่ยนะครับตีลงไปก่อนเลย นะครับ ถ้ามันเข้ารูแล้วก็เดี๋ยวค่อยตีแรงๆนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ยังไม่เข้านะครับทุกท่านก็ เบาๆไปก่อน นะครับ นี่ยังไม่เข้าอีก นะครับเดี๋ยวลองใช้คีมบีบดูนะครับลองใช้เป็นคีมบีบดูนะครับอันนี้คีมบีบนะครับ จะเข้าไหม หรือเนี่ยสูตรนี้ก็ได้นะครับใครจะใช้คีมบีบก็ได้ขอแค่รูมันตรงกันนะครับทุกท่านนะ ใช้คีมบีบเข้าก็ได้ถ้ามันตรงมันก็เข้านะครับเนี่ย ถ้าตรงมันก็เข้านะ แต่ถ้าไม่ตรงมันก็ไม่เข้าแหละ <laughs> นะครับเข้ามาอยู่เข้ามาอยู่เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับทุกท่านนะ นี่เราไม่ได้ตีแรงนะครับเราค่อยๆตีมาแล้วก็เราดูด้วยนะครับ ว่ารูมันตรงไหมถ้ารูไม่ตรงนะครับ มันก็ตีไม่เข้านั่นเองนะครับทุกท่านนะ นี่มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ถึงอันสุดท้ายแล้วต้องจับดีๆหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะ ค่อยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆตัดข้อโซ่เนี่ยมันถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากหรอกนะครับ แต่มันต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่างานมันเล็กนะครับชิ้นส่วนมันเล็ก นะครับ เนี่ย นะครับมันเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว ทีนี้นะครับเมื่อมันเข้ามานะครับทีนี้เราก็ใช้เป็นตัวทีนะครับสวมลงไปแล้วก็ตีนะครับทุกท่านนะ สลักมันก็จะโผล่ขึ้นมาเองแหละนะครับทุกท่าน อันนี้สาธิตวิธีการตัดข้อโซ่เฉยๆนะ นี่นะครับเมื่อมันโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าเราตีโผล่มาเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับเห็นไหมเราก็ต้องจัดข้อโซ่ซ้ายกับขวาให้มันเท่ากันก่อนแล้วเราค่อยทำการบานนะครับถ้ามันขึ้นมาเยอะเราก็เคาะลงไปนะครับ แล้วก็เคาะลงไปนะครับวันนี้เคาะไม่ลงเว้ย นะครับ ก็เคาะตรงนี้ นะครับ ข้อนี้นะครับเคาะลงไปเท่ากันยัง ถ้าเท่ากันแล้วก็ บานได้เลยนะครับเพราะว่า เวลาที่เราบานนะครับเราก็วางให้ระนาบเสมอกับพื้นแบบนี้แล้วเราก็เอาเนี่ยนะครับตีมุมนะครับตีขอบนอกซ้ายขวานี่แหละนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทุกท่าน นะครับมันไม่จมลงไปหรอกนะครับเพราะว่า เรา มันยืนกับพื้นแล้วนะครับแค่นี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับทุกท่านนะสำหรับการบานข้อโซ่นะครับบางคนอาจจะบอกมาว่าบานข้อโซ่แล้วข้อโซ่มันจะตายมันไม่ตายเนี่ยเห็นไหม เลื่อนได้ทุกข้อเนี่ยนะครับนี่นะครับนี่ก็คือวิธีการตัดต่อข้อโซ่นะครับทุกท่านนะ นี่นะครับเอาละคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ